สองช่าง สวัสดีครับวันนี้มาดูทำงานค่ะ
ทำงานที่ไหนคะ
ที่นั่นที่นี่ครับ
ทำงานที่รีสอร์ทนะคะน้องวินเทจมาทำความสะอาดรีสอร์ท
ที่ก่อนครับ ที่หนูจะมา
วันนี้มีคนมาพักตั้ง6ห้องเลยเหรอคะ
ครับคนมาพักเยอะมาก
ใช่คนมาพักเยอะมากเลยแม่ก็ทำความสะอาดกับน้องวินเทจเสร็จแล้วอันนี้จะเป็นห้อง3
เฮ้ย หนูเล่นที่นั่น
4 5ข้างบนก็จะเป็นห้องที่6นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง2ที่น้องรีวิวไปแล้วนะคะเมื่อกี้ตอนนี้แม่ก็กำลังจะพาน้องวินเทจเดินมาที่ห้องหนึ่ง น้องวินเทจเดินไปที่ห้องหนึ่ง
ให้เราไปห้อง
ไปเปิดดูสิคะห้องหนึ่งมีอะไรบ้างจะได้บอกเพื่อนๆมาพักได้
น่าจะมีของเล่นให้หนูไหม
แล้วคะไปเข้าไปดูสิคะ
น่าจะมีของเล่นด้วยนะ
ชุดยังไม่ได้อาบน้ำเลยเพื่อนๆ
เอากุญแจมาหน่อย
ไม่ต้องเปิดกุญแจแม่ปิดแม่เปิดไว้แล้วเปิดเข้าไปเลยครับ หมุนสิครับหมุนเหมือนห้องเราเนี่ยแหละล่ะ ไหนแม่ทำให้ดู มาแม่เปิดให้ครับเปิดไฟก่อนนะคะ โอเค น้องวินเทจก็จะเอาน้ำมาตั้งไว้ เรียบร้อยครับเสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วครับ
โอเค ไปดูซิไปตรวจความเรียบร้อยก่อนว่าถังขยะมีครบไหม
นี่ก็เปิดไฟดูก่อน
เปิดไฟดูก่อน
น้องกดตรงนี้
น้ำย
เฮ้ยไม่ได้
ยาสระแชมพูกับสบู่มีหรือยังลูก
ยัง มีอยู่ครับ
มีแล้วถังขยะผ้าเช็ดตัวครบแล้วปิดไฟครับ ห้องละ500เองใช่ไหมครับ
ครับมาเอง
500เองบอกเพื่อนๆมาพักสิ
พ่อต้องมาปักนี่นะครับบ้านเราช่วยกว่ามีของเล่นเยอะ เด็กต้องมาปักด้วย
เก่งจังเลยรีวิวก่อนปิดประตูเข้ามาปิดไฟครับ ปิดไฟ
ครับแม่
ปิดไฟแล้วก็ ปิดประตูเอากุญแจไปวางไว้ที่กาน้ำร้อนน่ะลูกถอดออกเลยอุ้ย
เปิดไฟห้องน้ำไว้หรือเปล่าน่ะ
ไม่ได้เปิดครับ
เมื่อกี้เห็นไฟอยู่
ตรงไหนคะ
ตรงนี้คือ
น้องวินเทจโกหกแม่นั่นไงไฟห้องน้ำปิดอยู่ลูก โอเค
เด็กอยู่ป้าบ้าน
ครับ เรียบร้อยนะครับ
เรียกกลับไป
อันนี้เป็นบรรยากาศของห้องหนึ่ง นะคะ
ไม่มีของเล่น ห้องนั้นจะมีของเล่นนะห้องดู
บริเวณห้องหนึ่งนะคะราคาแค่คืนละ500เองใช่ไหมคะ
จะแก้นะห้อง
บอกเพื่อนๆหน่อยราคาคืนละเท่าไหร่นะคะ
3 บาทอ่ะ
3 บาทค่ะโอเคบอกเพื่อนๆมาพักนะคะ ราคาแค่3 บาทเองแต่ละห้องน้องวินเทจบอก อันนี้ก็จะเป็นห้องหนึ่งกับห้องสองก็จะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะหลังละ500 ราคาเดียวกันหมดเลย500กับห้องที่ติดกันตรงนี้นะคะ ห้องที่ติดกันตรงนี้ก็ ราคาเดียวกัน500แต่ว่า ไม่มีอะไรนะไม่มีหน้าต่างเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
แม่หนูขอขึ้นไปก่อนนะ
ห้องนี้จะไม่มีหน้าต่าง ราคา500เหมือนกันแต่ว่าจะไม่มีหน้าต่างเฉยๆค่ะ
เออ
แต่ก็จะมีที่นั่งให้ใช่ไหมคะ
ครับหนูนั่งได้
ห้อง3ห้อง4ห้อง5นั่งพักได้โอเคนั่งแบบนี้เหรอคะ ถ่ายรูปไหมคะ
หนูกะยาว
ค่ะค่ะถ่ายรูปให้ค่ะ
วันนี้ต้องกลับบ้านก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายวันนี้น้องวินเทจขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูกันใหม่ว่าน้องวินเทจจะเอาคลิปอะไรมาให้เพื่อนๆดูนะคะ
แม่มาถ่ายรูปหนูเล่น้
อยากกลับบ้านแล ว
ถ่ายรูปหนูเล่นหน่อยแม่
เพื่อนๆสามารถมาพักได้นะคะคืนละ500 บาทเอง